สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้บีกำลังจะออกไปช้อปปิ้งจากเพื่อนๆ จะไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าระหว่างทางนะคะ ถ้าเกิดว่าบีขับรถมาแล้วบีเจอดอกแคฝรั่งบีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เก็บดอกแคฝรั่งด้วยนะ ช่วงนี้ก็ บานเยอะมากๆนะคะ แต่ว่ามันก็ใกล้จะโรยแล้ว ถ้าเกิดว่าเจอที่มันโรยเนาะเราก็จะไม่เก็บ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโชคดีเจอที่มันยังตูมๆอยู่นะคะ บีก็จะแวะเก็บนะคะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดของบีนะคะ แล้วก็ต้นบรอกโคลีนี่ยืดเลยนะ ฝนตกนะคะ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้โต แข็งแรงแล้ว วันนี้ เพื่อนบ้านนะคะเขาเอาต้นมะเขือเทศมาให้บีนะคะปลูก ก็เดี๋ยวตอนเย็นจะให้ปุ๋ยแล้วก็จะปลูกต้นมะเขือเทศด้วยนะคะ อากาศที่บ้าน ตอนนี้อาทิตย์นี้ก็มีพยากรณ์อากาศนะคะ ว่าฝนจะตกอีกนะเพื่อนๆ ดอกไม้สวยมากเนาะ สีสันก็สวย ต้นข้างบนนะคะ สีออกชมพูหรือว่าสีขาวนี่แหละค่ะ นะคะ ก็จะเป็นดอกบัวตันเหมือนกัน ตัวนี้ก็ไปใช่ไหมลูก ตัวนี้ผมก็ไปด้วยนะครับ กลัวไม่ได้ไปนะเพื่อนๆ เปิดประตูรีบวิ่งออกมานะคะ
Biegen Sie rechts ab.
เหมือนจะบานหมดแล้วอ่ะเพื่อนๆดูสิ เสียดาย ตอนที่เราจะเก็บใช่ไหมแฟนเราก็บอกว่ายังไม่ต้องเก็บหรอก นะคะ บานหรือเปล่า บานก็แบบ โอ้ยบานหมดแล้วโอ้มันยังมีดอกที่ยังไม่บาน เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเนาะ หมาเราอยู่ในรถร้อง เอาไปแค่พอแบบได้กินเนาะเพื่อนๆเนาะ บีหักหักหักเอาเลยนะ เพราะว่ารีบนะคะ มันมีผสมกันนะคะ ทั้งตูม ทั้ง เดี๋ยวคราวหน้ามาเอง เพราะว่าปีนี้เรามาที่นี่เราเพิ่งมาอยู่นะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่า เราจะไปหาได้ที่ไหนอะค่ะ ตอนนี้รู้แล้วจ้า ก็เอาไปพอได้กินนะคะ เพราะว่ามันก็จะโรยหมดแล้วนะเพื่อนๆ หมาบีก็ร้องใหญ่เลย อึ๊บ เก็บแบบหักเอาเลยนะคะ โทนี่ โอ้หมาบีเห่า ไปแล้วเพื่อนๆ โทนี่ เห่าทำไม <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไปไอ้นี่ที่บ้านเอาเนาะ แล้วนะ <laughs> ไปจ้ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆบีก็อยู่ที่โฮเฟอร์นะคะบีก็ซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวบีจะเดินทางต่อไปที่ลีเดนค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้บีก็มาถึงบ้านแล้วนะ บีก็ไปซื้อของมานะคะ วันนี้ก็เป็นของที่เราซื้อมานะ บีซื้อถั่วมานะคะ2ถุง แล้วก็มีชนิดเส้นนะคะ หมูชุบแป้งทอด แล้วก็จะมี กุ้งปลาหมึกรวมนะคะ วันนี้นะคะ เราไปที่เพนนีนะ เราไปเจอหนังหมูมาด้วยนะคะ เราก็เลยซื้อมานะ หนังหมูอันนี้เป็นมันหมูนะคะ เผื่อจะทำอาหารนะ แล้วก็ได้กระดูกนะคะ กระดูกติดเนื้อ แล้วก็มี เนื้อนะคะ ซึ่งบีก็จะเอามาต้มซุปให้แฟนนะคะ อันนี้เป็นผักที่จะเอามาทำต้มซุป มีเส้นสปาเกตตี้ มีขนมปัง แล้วก็มีเนยนะคะ มีน้ำตาลสตรอเบอรี่ แล้วก็มีผักนะคะ เอาละค่ะ ก็ วันนี้นะบีก็ได้เดินทางไปซื้อของใช่ไหม แล้วก็โชคดีมากนะคะ ที่ว่า เก็บดอกแคมาก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าขากลับมานะคะ ฝนตกนะ เดี๋ยวบีจะมาแยกนะคะ บีรีบเนาะ ฝนมันทำท่าจะตกนะคะ บีก็แบบเด็ดเด็ดเด็ดแบบรวมทั้งใบทั้งอะไรมาเลย เดี๋ยวจะมาเลือกเอานะคะ ก็ได้มากลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ บีก็กำลังต้มซุปนะคะ ให้แฟนนะเพื่อนๆ เวลาทำทีก็จะทำเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ บีจะต้มกระดูกข้อ ต้มเนื้อ แล้วก็ กระดูกหมูด้วยนะคะ ปนกันเลย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกำลังจะ แยกดอกแคนะคะ ที่เก็บมานะคะ ฝนตกจ้ะเพื่อนๆ เราก็เลยแบบรีบเด็ดรีบเด็ดออกมาเลยนะคะ ไม่ได้เอาแบบ ไม่ได้แยกนะ กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมสุดๆนะคะ เดี๋ยวบีจะแยกเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบเอาแต่ดอกมันนะ เสร็จแล้วค่ะ ได้ถาดใหญ่เลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้ถาดใหญ่เลย เดี๋ยวบีจะทำแกงส้มนะคะ ดอกแคใส่กุ้งนะคะ แล้วก็ถ้ามันเหลือนะคะ เดี๋ยวบีก็จะเอาเก็บไว้ด้วยนะ เพราะว่ามันสามารถที่เอาไว้กินได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะทำแกงส้มกุ้งนะ เดี๋ยวบีจะกินข้าว เพราะว่าตอนเช้ายังไม่ได้กินเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกอยู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะผัดนะคะ <laughs> ผัดน้ำมันหอยนะคะ กินกับน้ำพริกจ้ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.